เมื่อเรามาดูศิลปินภูไทยตอนเที่ยงคืนครึ่งนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็อยู่ที่
แม่น้องเติม มันเป็นจังสันนี้จะได้เหรอ
งานพระใหญ่ พระมงคลมิ่งเมือง
บ่พ้น
ตอนเที่ยงคืนนะคะ
แล้วก็บอกว่า มันยังไม่ได้ถึงเวลา
ตอนนี้ร้านค้าก็เริ่มปิดกันแล้วนะคะคุณผู้ชม ชมพระมงคลมิ่งเมืองตอนเที่ยงคืน ตอนนี้ก็ ร้านค้าปิดหมดแล้วนะคะ
ไปได้กว่านี้ก็บ่เป็นอย่างดอกโลก ก่อนไอ้ข้ามอยากออกไปก็พ่อสมควร ไปก็ไปก็มาเด้อเด้อ ส่วนสนมเสนาอามา
เอานี่ดิอยู่นี่เขานอนแล้วนี่
ให้พวกเจ้าทั้งหลายตามเสด็จแม่ทัพออกไป้
ร้านค้าปิดหมดแล ว
เดี๋ยวดูแลลูกสาวเขาให้ดีๆเด้อเข้าใจ
ร้านค้าปิดหมดแล้วนะคะตอนนี้ แต่เราก็จะมาดูหมอลำศิลปินภูไทย
บอก
แต่โซนนี้ก็ยังขายอยู่นะคะ ตรงนี้ก็ยังขายอยู่ ส่วนมากตรงโซนหมอลำนะคะ จะขายอยู่
ละอายผู้ฟัง เออ ละคำว่าน้องฮักอายสิคิดหายบ้างหรือบ่ พี่ชายเอ๋ย ละยังเป็นโสดอยู่บ่ น้อง หรือมีเมีย